การเกษียณเวียนถึงคะนึงรัก ถึงยามพักกิจบำเพ็ญ เห็นหมดนั่ง ไม้ จานจารึกเกียรติงามงามพร่างพราย แม้นจากกายงานเสริมส่ง คงข้าง กน รัดแก้วกล้ากลางใจ สดใสแสง มณีแห่งการศึกษา นำพา พ้น รัตนะสามประการ บันดาลโดน ปกรณ์ยนต์สืบสาน พิลาดนัง บุญ พอผู้พัฒนาพาสร้างสรรค์ แห่งสุพรรณวิชาการงานสุข สุน เขตก้าวหน้าเกียรติก้าวไกล ได้ลือคุณ หนึ่งแรงนุน รมเสมาข้าแผ่น ดิน
ผมรัตมณีรัตนประกรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง และก็ประธานคลัสเตอร์สาม รับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งครูสองระดับสองเมื่อวันที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งในตำแหน่งสุดท้ายก็เหมือนที่นำเรียนว่า ได้เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และก็เป็นประธานคลัสเตอร์ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ และก็เป็นเกียรติสูงยิ่งแก่ ชีวิตและก็วงตระกูล รับ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเมื่อ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สพป.สุพรรณบุรีเขต สาม และก็เมื่อ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ปณิธานในการทำงาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะส่งเสริมวิชาการเป็นงานหลัก เพื่อนำชักให้บรรลุวัตถุประสงค์ งานอื่นเสริมเติมต่อให้ถึงธง ช่วยหนุนส่งวิชาการงานสำคัญ ซึ่งเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการสอบโอเน็ตเรามีค่าเฉลี่ย สูงกว่าระดับจังหวัด สูงกว่าระดับภาค สูงกว่าระดับประเทศ ส่วนรางวัลอื่นๆ ก็มีทั้งรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม รางวัลกตปน ต้นแบบระดับประเทศทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองระดับยอดเยี่ยม ซึ่งอยู่สุพรรณบุรีเขตหนึ่งก็ได้รับการประเมินรถได้คะแนนร้อยคะแนนเต็ม ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด สาขา สำนักงานประถมพัฒนา วิชาการยอดเยี่ยม อีกรางวัลหนึ่งที่ได้รับมาจากการดำรงตำแหน่งในช่วงต้นๆ คือ การพัฒนาผู้เรียนตาม โมเดล Seven Step ซึ่งรางวัลนี้โมเดลนี้ถูกวางไปครั้งแรก ที่สุพรรณบุรีเขตสาม ผล เอ็น ที เป็นที่หนึ่งของประเทศพอมาวางที่สุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ค่าเฉลี่ยโอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ อันนี้เป็นเกียรติยศเป็นความภาคภูมิใจ นัตถิ ปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี แรงบันดาลใจในการที่ อยากจะมาเป็นครูก็สืบเนื่องจาก วิชาชีพครู เป็นวิชาชีพ ที่ให้ ปัญญากับผู้เรียน ณ เวลานั้น วิชาชีพครู เป็นวิชาชีพที่ได้รับเกียรติสูงสุดจากชุมชนสังคม ได้รับความรักความเมตตา จากผู้บังคับบัญชา ระดับสูง ของสพฐ ด้วยดีเสมอมา จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ รัฐมณีทำด้วยหัวใจ เพราะเชื่อมั่นในคติพจน์ตรงนี้ว่าอะไรที่ทำด้วยหัวใจจะยิ่งใหญ่และสำเร็จเสมอ ขอบคุณ ทั้ง พี่เพื่อนน้อง ในครอบครัวสพป.สุพรรณบุรีเขตหนึ่งและท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตในคลัสเตอร์สามทุกท่าน ที่ได้ให้ ความร่วมมือสนับสนุนงาน ในการทำงาน มีข้อคิด เพื่อ เป็นของฝาก ไม่ว่าจะเป็นมีฐานานุตำแหน่งอะไร ในการทำงานของเรา ถ้าเราสามารถจะหยิบใจออกมาวาง ทำงานด้วยหัวใจ ไม่ว่างานนั้นจะเล็กจะใหญ่ สำเร็จผลได้ไม่ยาก ต้องขอบคุณพี่เพื่อนน้องสำหรับความร่วมมือในหลากหลายมิติ ตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรี เขตหนึ่งหรือเขตสาม ก็ได้รับความรัก ได้รับความเมตตา ไม่ได้รักน้อยเลย รักมาก และก็รักยาวนาน จนกระทั่งถึงวันเกษียณราชการ สามสิบ กันยา นี่คือวิถีราชการ ขอบคุณทุกฝ่ายในความร่วมมือ ขอบคุณด้วยใจด้วยดวงจิตคารวะ จากรัฐมณีรัตนประกรณ์ครับ
กัญญางามสมเชี่ยวชาญปานยอดมุก ก่อนทั้งสองสร้างสุขทุกสถานอัครเกียรติยศยังจดจานรัตนากรอ่อนหวานยิ่งสตรี
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
สมเป็นดังนักรบผู้อาจหาญพงกล่าวขานจิตอาสาข้ายิ่งใหญ่ปานนี้เปี่ยมประสบการณ์ผ่านเส้นชัยวันหนึ่งในผู้พิทักษ์ประจักษ์การ
คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครน้อม
สารพันประโยชน์สร้างไม่ว่างเว้นวิตรีเด่นคุณธรรมนำทวินแสงงดงามบุญมีชั่วชีวินสุขสกราวประดับถิ่นเมืองสวงพัน
เปลี่ยนแป ง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม
ทวินห่วงกิจบำเพ็ญเป็นแบบอย่าง ทวินทุกแนวทางสร้างสุข สีทองเนื้อแท้ผู้ทรงค่า บารมี สำลิดดีสุขทุกสิ่ง ล้ำเลิศนัง ไกล
โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวง
สาธยายยอดปัญญา ยิ่งกล้าแกร่งธนีแจ้งศาสตร์ผู้นำทำมุ่ง มั่น พงศกุลภูมิใจ ในทั่วกัน โรจนพัฒน์ปลูกปั้น เพชรน้ำเดียง
เติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน ว่า
สุรีสว่างแจ่มชัด จรัสแสงรัดแก้วแห่งบริหาร สืบศักดิ์ศรี รอดพ้นภัยโรงเรียนสุข ทุกวันปี บ้านเกาะที่น้ำร่มเย็นเป็นสุข ใจ
ถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
น้อมเชิดชูผู้บริหาร กล่าวเกียรติก้อง วางคันลองด้วยแนวธรรม นำสมัย มอบโอกาสเยาวชน พ้นอำภัย บุญยิ่งใหญ่แด่ชีวิต นิจ นิรันดร์
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ ร รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นมิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำ
แนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี